วิธีการดูงบที่เราดีไซน์เองนะครับ ก็ ไปที่เมนู พิมพ์งบครับ ครับที่แบบความสร้างเองครับตรงกลางๆครับ แล้วก็ เลือกงบของเรานะครับ เอาสรุปค่าใช้จ่ายก่อนแล้วกัน แล้วก็เลือกหัวข้อพิมพ์งบนะครับ เราคีย์เดือน1ไปใช่ไหมครับ ก็ คือ option พวกนี้เนี่ยก็แล้วแต่เราเลือกเลยว่าจะดูรวมหรือดูแยก สาขาฝ่ายแผนกนะครับ แต่นี้ดูรวมทั้งบริษัทมันก็เลยไม่ต้องเลือกอะไรมากนะครับ แล้วก็เลือกช่วงที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเอาเฉพาะเคลื่อนไหวนะฮะ มันก็เอาเฉพาะที่มีรายการเดบิตเครดิตนะครับ ที่มีตัวเลข แต่อันนี้ให้เอาทุกบัญชีเลยแล้วกันนะครับ ยอดศูนย์ก็ให้ออกด้วย จะได้รู้ว่าออกครบหรือไม่ครบนะครับ พิมพ์รหัสบัญชีหรือไม่พิมพ์อันนี้ตรวจสอบได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ออกจอภาพดู นะครับ แบบนี้นะฮะ ก็อันนี้แล้วแต่ตัวเลขของแต่ละเครื่องนะครับ ให้รู้ว่า ตรงนี้ได้ตัวเลขมาบวกกับตรงนี้นะครับ ถูกต้องหรือเปล่า ลองดูด้วยคำนวณคร่าวๆดูว่าอันเนี้ย ถูกไหมนะครับ
แต่ไว้คนนี้
โอเค อีกงบนะครับ ก็งบที่สร้างเองเหมือนกัน แต่ว่าเป็นงบกำไรขาดทุนนะครับ ครับ option การเลือกเหมือนกันนะครับ ผมโอเคเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะ เอาทุกบัญชีดีกว่า
ผู้สร้างเอง
ถูกหรือผิดครับ
ทุกบัญชี
ผมว่าผมไม่เบลอร์ ตกไปจุดหนึ่งจนได้ นะ น่าจะผิดเหมือนกันแหละ เพราะว่าเราดึงตามกัน ตรงไหนผิดครับ หรือว่าถูกแล้ว เห็นข้างล่างไหมครับ ตรงนี้ ครับ เรา รายได้ 280,000 ครับ เรามีต้นทุน 250,000 ครับ แต่เรายังกำไร 500,000 ครับ ถ้าสูตรผิดงบก็จะผิดนะครับ อันนี้เราต้องไปกลับแก้ที่สูตรนะครับ ครับ แก้ฟอร์มงบนะครับ ที่สร้างเอง เมื่อกี้นี้คืองบกำไรขาดทุนใช่ไหมครับ โอเค ตัวแปรนี้ที่ผิดนะครับ ไม่ได้ใส่ลบตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกว่า ข้อมูล output ผิดไม่เป็นไร แต่ให้รู้ว่าผิดจากตรงไหน แล้วก็กลับไปแก้ถูกนั่นแหละ นะฮะถึงว่า ประสบผลสำเร็จในการใช้ซอฟต์แวร์นะครับ เมื่อแก้แล้วก็กลับไปพิมพ์ใหม่ดูครับ ก็พิมพ์งบที่สร้างเอง กำไรขาดทุน เห็นไหมฮะตัวแปรเดียวมีผล กับผลประกอบการของบริษัทเลยนะ อันนี้น่าจะถูกแล้วนะครับ โอเค